สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ คลิปนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเมย์จะมารีวิว 5 ไอเทมเด็ดดวงนะคะ จากแบรนด์นี้เลย Becca นะคะ ก็สำหรับ Becca เนี่ยวางขายอยู่ใน Sephora นะคะ แล้วก็ sephora.co.th เนี่ยมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่แบบหลายคนอื้ออึงนะตั้งแต่ยังไม่เข้าไทยนะคะ ตั้งแต่ตัวChampagne Pop ที่มี Jaclyn Hill นะคะ ที่เขาแบบ collaboration กันกับ Becca เนี่ยทำตัวไฮไลท์ออกมา ซึ่งเมย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบอยากลองอยากเล่นมาก แล้วก็สอยมาตั้งแต่ก่อนที่มันจะเข้าไทยอะไฮไลท์อะจำได้เลยตื่นเต้นมากเคยทำคลิปให้ดูด้วยนะคะ คลิปนี้นี่จัดเต็มกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเมย์จะหยิบ 5 ไอเทมนะคะ ที่เป็นไอเทมเด็ดๆ แล้วก็ที่เมย์ได้ลองใช้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย เราจะสตาร์ทกันตาม step ของการดูแลผิวเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย BECCA Backlight Priming Filter นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ตั้งใจจะสอยตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆนะ แต่ว่าซื้อไม่ทันชาวบ้านเขานะคะ เพราะว่ามันไวมาก มันหมดไวมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีอยู่แค่1สีปริมาณที่ให้มาก็คือ 30 ml มาในลักษณะขวดแก้วแบบนี้นะคะ โดยที่เปิดมาด้านในก็จะเป็นหัวปั๊ม ตอนนี้เนื้อมันจะไม่เหลวไม่ข้นนะ smooth มาก แล้วก็ทาลงบนผิวง่ายมากนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่ว่าไม่ได้แรงมาก ส่วนตัวเมย์ชอบ scent มันนะอันเนี้ยดีมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้คุณสมบัติหลักๆ มันก็คือช่วยปรับพื้นผิวก่อนแต่งหน้า แล้วก็ทำให้ผิวมันดูแบบ glow ฉ่ำๆนิดนึงนะคะ มันเป็น primer ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวเลย คือมันบางเบาสบายเกลี่ยง่าย shimmer เขาละเอียดมากด้วยนะคะ แทบเวลาเกลี่ยเสร็จแล้วแทบจะไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นเม็ด shimmer อะไรอะคือผิวมันจะแค่ดูแบบเนี่ยเงาเงาขึ้น feeling มันจะคล้ายๆกับตัว Burberry Fresh Glow นะคะที่เมย์เคยใช้เมื่อนานมาแล้ว แต่ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าตัวเนี้ยใช้ดีกว่า แล้วก็เมย์ happy กับเนื้อมากกว่า เพราะว่าตัว Fresh Glow มันจะแบบมีความหยุ่นหยุ่นแล้วก็มีความหนึบหนึบผิวอยู่นิดนึง แต่ตัวเนี้ยมันจะ smooth แล้วก็ลงกับผิวได้ง่ายกว่า สีเสืออะไรรู้สึก happy กับการใช้งานผิวที่ได้มันดูแบบสวยกว่านะคะ เลยรู้สึกว่าราคา 1,650 บาทเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย จะเป็นราคาเดียวกับตัวที่เป็น Press Powder ของเขาเหมือนกันตัวไฮไลท์นะคะ ก็คือ Becca นะคะ Shimmering Skin Perfector Press นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์สอยมาตั้งแต่ตอนที่ก่อน Becca จะเข้าไทยนะ เปิดมานะคะก็จะพบกับตัวไฮไลท์แบบนี้ ก็จะมีกระจกในตัวมาให้ด้วยสำหรับเมย์เมย์รู้สึกว่า packaging ของตัวไฮไลท์ตัวนี้ happy มากนะ เพราะว่ามันสามารถพกพาได้ค่อนข้างง่ายในลักษณะที่เวลาเราเดินทางแล้วเราอยากได้กระจกในการแต่งหน้าตัวนี้ก็กำลังดีนะคะ ไซส์กำลังดีเลย หลักๆก็คือใช้แต้มบริเวณจุดที่เราอยากจะไฮไลท์นะคะ ก็สีมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่เมย์ใช้คือสี Opal นะคะ pigment มันจะค่อนข้างละเอียดนะคะ เป็น shimmer ที่ shimmer หนักนะ แต่ว่ามีความละเอียดสูงนะคะสำหรับใครที่ชอบไฮไลท์พุ่งๆอ่ะ ตัว Becca เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามันจะพุ่งมากๆนะคะ มันจะมีสี Pearl นะคะ ที่เป็นสีขาวสุด อันนั้นจะขาวมากๆสำหรับ fair skin มากๆ แล้วก็ Moonstone เนี่ยก็จะ สำหรับคนผิวขาวบ้านเราเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนของ Opal ก็จะเป็นสีเมซึ่งเป็นสีกลางๆนะคะ Rose Gold นะคะ Champagne Pop นะคะสองสีนี้ก็จะเป็นสองสีที่ใกล้กัน ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันออกส้มๆ มันออกพีชพีชมากไปนิดนึง ไม่ค่อยเหมาะสำหรับไฮไลท์ในความรู้สึกเมย์นะสำหรับสีโทพาสเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นสีทองทองที่มีความเป็น dirty gold นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเมย์สวอชให้ดู สีนี้จะเหมาะกับคนที่ผิวเข้มมากๆ แบบเข้มมากๆจริงๆสำหรับ Becca เนี่ยไฮไลท์เขาจะมีอยู่หลายช่วงสี เพราะว่าที่เมืองนอกเขามีเฉดสีผิวค่อนข้างหลากหลายนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมาะสำหรับการเป็น bronzer ด้วยนะ เพราะว่าด้วยความที่shimmer เขาค่อนข้างหนักมากนะคะ อันนี้ก็ต้องไปเลือกให้เข้ากับสีผิวตัวเองนะสำหรับไฮไลท์เนี่ย ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าหลักๆ คือเอาให้ใกล้เคียงกับสีผิวตัวเองเวลาไฮไลท์มันจะได้ดูกลมกลืนแล้วก็ดูเด่นแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราลงให้ดูเลยดีกว่านะคะ ก็จะใช้คู่กับ D1 Perfecting Brush นะคะ ตัวนี้แบรนด์ส่งให้มานะคะ ราคามันจะ 2,100 บาทนะคะ เขาบอกว่าถ้ามันใช้คู่กันแล้วมันจะ peak มาก วันนี้เมย์ก็เลยจะลองเอามาปัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เขาบอกว่ามันสามารถใช้ลงแป้ง เกลี่ยรองพื้นหรือ contour หรือ bronzer อะไรก็ตามนะคะ สามารถใช้ได้หลายอย่างเลย แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นไฮไลท์ก่อนละกันนะคะ วิงหนักมากนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปมันเหมาะกับคนที่ชอบความหนักของไฮไลท์อ่ะ ชอบแบบไฮไลท์ให้เห็นว่าไฮไลท์อ่ะ มันก็จะเป็น feel แบบเนี้ยเนี่ย จะคล้ายๆกับ The Barbie Illuminator นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกค่อนข้างเยอะกว่านะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปเล่นกันดู ส่วนตัวเมย์จะชอบใช้ตัวนี้เวลาออกงาน หรือเวลาลุคไหนที่อยากให้ผิวมันดู glow ชัดจริงๆเนี่ยเมย์ก็จะลงตัวที่เป็น powder นะคะ เป็น everyday look นะคะ แล้วก็อยากให้ผิวมันดูแบบ glow glow นัวๆนะคะ เมย์จะชอบใช้เป็นตัว priming filter ตัวนี้มากกว่า ตัวนี้เมย์จะใช้บ่อยช่วงนี้ใช้เกือบทุกวันเลยนะคะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งไอเทมที่ตามๆกันมานะคะ ก็คือ Becca Mineral Brush นะคะ ตัวนี้ก็จะมี packaging แบบเดียวกับตัว Skin Perfector เลยนะ แต่ถ้าเทียบไซส์ก็จะเล็กกว่าประมาณนึง ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่เมย์ได้มาคือสี Wild Honey เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ค่อนข้าง smooth แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก สี Wild Honey นี่จะเป็นสีที่ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเหมาะกับผิวเมย์เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีความแบบอมส้มๆ เหลืองๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ค่อยชอบโทนนี้ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นไอเทมที่ออกมาใหม่ไม่นานมานี้เองนะคะ แล้วก็เมย์แอบได้ยินกระแสมาบ้างนิดหน่อยว่าเออมันน่าสนใจนะคะ ก็คือ Becca Beach Tint นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว tint ที่สามารถใช้ลงได้ทั้งแก้มแล้วก็ปาก มีทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่ มีทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ สีที่เมย์ได้มาวันนี้น่าจะเป็นสีที่เมย์ชอบที่สุดแล้วแหละ ก็คือชื่อสี Raspberry นะคะ เป็นตัวที่เมย์รู้สึกใช้และ happy มาก เพราะว่าเนื้อเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนแบบเจลเจลแต่ว่าไม่ได้เหลวมากเกินไป แล้วก็pigment กำลังดี เวลาเกลี่ยไปอ่ะ มันจะเซตตัวเป็น แป้งๆนิดนึง matte matte นิดนึงอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นคราบหรืออะไร เหมาะสำหรับ summer มากนะคะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเบา แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องลงอะไรเยอะ กลิ่นหอมด้วยกลิ่นอันนี้จะเป็นแบบ candy นิดนึงเวลาใช้ก็สามารถ tap ได้เลยอย่างนี้ สีมันจะไม่ได้ออกเยอะมาก แต่ว่ามันจะดูเป็นแบบ matte matte tint tint ดูแบบเหมือนเขาเรียกว่ายังไงอะมันเหมือนแบบ wash off อะคือเป็นสีที่ดูไม่ได้ตั้งใจทาอะไรประมาณเนี้ยสำหรับตัวนี้ราคา 1,100 บาทนะคะ ถ้าเทียบกับปริมาณหรือว่าคุณสมบัติมันอาจจะราคาสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าใครโดนสี ชอบสีนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ แต่ละตัวเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกสีให้เหมาะกับการใช้งานของเราแล้วก็ความชอบของเรา แต่ถ้าให้พูดถึงว่าชอบอันไหนมากที่สุดเมย์ยกให้ตัว Backlight Priming Filter ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้มันใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วก็ให้ผิว glow แบบที่เป็นธรรมชาติ เตรียมผิวได้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเมย์happy กับเนื้อและ texture มันมาก หาซื้อได้ที่ไหนนะคะสำหรับ Becca จริงๆ ไม่น่าจะสงสัยกันแล้วแหละนะคะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าสามารถหาซื้อได้ที่ Sephora ทุกสาขานะคะ รวมถึง sephora.co.th ที่เป็นเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้ Becca ก็เข้าไปอยู่ในเว็บไซต์หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถช้อปปิ้งได้จากที่ไหนก็ได้นะคะ ทีนี้แน่นอนนะคะสำหรับขาช็อปนะคะ เมย์จะต้องมีโปรโมชั่นมาบอกนะคะ ก็สำหรับใครที่สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ sephora.co.th นะคะ ก็ช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ของแถมพิเศษเพิ่มเติมไป หรือถ้าใครช้อปปิ้งไม่ทันวันที่ 29 นะคะ เพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้โค้ดของเมย์เดี๋ยวเมย์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ กรอกในขั้นตอนสุดท้ายของการสั่งซื้อนะคะช้อปปิ้งครบ 699 บาทขึ้นไปก็สามารถกรอกโค้ดตรงนี้เข้าไปได้นะคะ เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของแถมพิเศษเพิ่มเติมอีกเหมือนกันนะคะ สามารถช้อปปิ้งได้ทุกแบรนด์นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น Becca ที่เมย์รีวิวนะจ๊ะ รายละเอียดอื่นๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะใส่ทั้งเว็บไซต์แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ไว้ให้นะ ส่วนตัวแล้วตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบ refresh หน้า Sephora บ่อยๆนะคะ ว่าจะมีโค้ดหรือว่ามีแบบโปรโมชั่นลดอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเมย์มีไอเทมอะไรเด็ดๆ ก็อย่าลืมติดตามกันดูนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
What you think gon' happen? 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 What you think gon' happen?